รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิต เพราะทุกอย่างในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เราเข้าใจ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการ อาจารย์วีชี้ชัดกับดิฉันดร.สมาวีจันอาลีจะมาชี้ให้ทุกท่านเห็นว่า ชีวิตคนเราลิขิตได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้อาจารย์วีกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะกับคำพูดหนึ่งที่ว่าไม่ต้องแคร์ใครว่าใครจะยอมรับเราหรือไม่แต่เรายอมรับตัวเองได้ก็พอนะคะแม้วันนี้ รู้สึกว่าคำพูดนี้มันโดนใจจริงๆค่ะแล้วทำไมเขาเป็นใครมีอะไรที่ทำให้เราต้องพูดแบบนี้คะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแม่เมย์เพชรลาวงศ์เทวันนะคะสวัสดีค่ะแม่เมย์คะโอ้โหสบายดีไหมคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีมากค่ะ
วงศ์เทวันนี่คุ้นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแม่เมย์ค่ะเนี่ยเขามีนามสกุลแบบนี้เราอยากจะรู้ว่าได้มาได้ยังไงคะเนี่ย
ทุกคนก็อยากทราบกันหมดเลยนะคะวันนี้ตอนนี้ก็เลย
ใช่ค่ะ
มารายการของแม่วีเนาะรายการเนี้ยก็เลยต้องบอกว่าวงเทวันเนี่ยได้รับ
ค่ะ
เหมือนประทานมาแหละประทานจากคุณพ่อคุณแม่
เขาเรียกว่านามสกุลพระราชทาน
ใช่ก็คือให้คุณพ่อจากคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นพ่อแม่ของกุ้งสุธิราชวิรดาวงเทวันนะคณะลิเกแล้วก็เมย์ก็เคยได้ไปเล่นกับที่นั่นแล้วก็
อ๋อ ค่ะ อืม
คุณพ่อคุณแม่รัก
ค่ะ
เราก็เปรียบเสมือนรักเราเป็นเหมือนลูกบุญธรรม
อ๋อ
ตอนนี้ พอเข้าวงการในการแสดงละครภาพยนตร์ ก็เลยนักข่าวก็จะเขียนว่าจะใช้อะไรดีจะใช้ชื่อจริงมันก็ไม่ได้เพราะช่วงนั้นเราแต่งหญิงนะฮะแล้วก็เลยบอกว่า
อ๋อ
กลับไปที่โรงลิเกบอกว่าขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่คะหนูว่า เขาจะเขียนข่าวให้หนู
ค่ะ
แล้ว หนูจะขออนุญาตใช้ วงเทวันได้ไหมฮะหรือว่าเพชรราวงเทวันที่คุณพ่อแต่งตั้งให้ตั้งแต่ที่เราเล่นลิเก
วงเทวัน อ๋อค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทั้งทานข้าวอยู่และเขาก็ยิ้มหน้าเข้าหากันเราก็ตกใจนึกว่าแบบคงไม่ได้แล้วแหละคงจะมีความรู้สึกที่ว่า
อืม
ผิดหวังเนาะแต่
สรุป ได้
พ่อหันกับแม่มาก็บอกว่า ลูกสัญญากับพ่อได้ไหม
ค่ะ
ถ้าลูก เอาวงเทวันไปใช้
อืม
ลูกจะรักษาอย่างดีพ่ออนุญาตให้ลูกเพราะว่าลูกเป็นคนดีไม่เคยทำอะไรให้วงเทวันเสื่อมเสีย
อืม อืม ค่ะ
พ่ออนุญาตและรักษาไว้ให้ดีก็เป็นที่มาคำว่าเพชรราวงเทวันในวงการนี้
อืม อ๋อค่ะแล้วทำไมแม่เมย์ถึงอยากเป็น แบบเหมือนอยากมาเล่นลิเกอะคะเพราะอะไรคะ
ความชอบ
อืม
ความชอบความเป็นไทยแล้วก็
อืม
รักในความเป็นไทยชอบ การแสดงมากกว่านะฮะเพราะว่าจริงๆอะถามว่าแขนงเนี้ยก็คือพี่ดวงแก้วก็เคยชวนตอนสมัยเด็กๆแต่พอ
ค่ะ อืม
เราได้เข้ามาสัมผัสกับคุณพ่อคุณแม่ของคณะกุ้งกับพ่อแม่กุ้งนั่นแหละ
คณะวงศ์เทวัญเนี่ยแหละอืม
คือใช่ค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกสนิทและรักท่านมากนะฮะท่านให้การต้อนรับให้ความรักไม่ว่าจะเป็นน้องกุ้งน้องจิ้งหรีดน้องวิรดา
อืม ค่ะ จิ้งหรีด ค่ะ
แล้วก็พวกญาติๆทั้งพ่อทั้งแม่เขารักเราเหมือนลูกเหมือนหลานหมดเลย
อืมก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเนาะ
เราก็เลยมีความรู้สึกตรงนี้ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะเอาตรงๆนะคะแม่เมย์ในตอนนั้นนะสังคมเขาจะไม่ค่อยยอมรับเพศที่สามสักเท่าไหร่นะคะ จะเลือกเป็นเพศที่สามแม่เมย์อายไหมคะว่าตัวเองเป็นแบบนี้
ถามว่าณตอนเด็กๆความจนเนาะความจนของแม่เมย์เนี่ย
อืม
คือทุกคนความจนนะต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณความจนจริงๆที่ทำให้แม่เมย์ได้ยืนหยัดนะฮะณตอนนี้เพราะแม่เมย์ได้เกิดมาจากครอบครัวคนจีน
อืม
ครอบครัวคนจีนแล้วก็โดนดูถูกโดน สารพัดนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
เราเป็นเพศทางเลือก LGBT อย่างนี้
โดนบูลลี่ด้วยไหมโอ
ใช่โดนบูล้ลี่
เหรออืม
ใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่ง น้ำตาเราเนี่ย คือเราจำ จนในชีวิตของเรานะปัจจุบันนี้ว่า เราไม่มีทีวีดูเราเดินไปข้างๆบ้านเขาบอกว่าเขาจะนอน
อืม อ้าวเหรอ
แต่เราเดินพ้นประตูเขาเขาปิดประตูปุ๊บเขาเปิดทีวีใหม่ มันทำให้เราเจ็บ
อ๋อ
ว่าสักวันหนึ่งกูจะมีทีวี
อืม
ให้ใหญ่กว่านี้
ตอนนี้มียังคะ
ตอนนี้มีทั้งห้องน้ำก็มี
โอ้ <laughs> มีในห้องน้ำด้วยนะคะอ๋อค่ะ
ห้องน้ำก็มีห้องครัวก็มี คือความรู้สึกคือความ มันถามว่าความที่เราโดนบูลลี่หรือว่าเราที่เราโดนดูถูกเนี่ย
ค่ะ
แม่เมย์เอาความดูถูกนั่นน่ะมาเป็นพลังงานที่ดีเพื่อจะใช้
ค่ะ
ดำรงชีวิตต่อไป
ค่ะ
เราไม่โทษความจนเราต้อง ชื่นชมความจนที่ทำให้เราจนและเราดิ้นรนและสู้ จนมีเพชรลาวงศ์เทวันในวงการณปัจจุบันนี้
ทำให้เรามีพลัง
ใช่ค่ะแม่วี
ค่ะเพราะทุกคำพูดที่เป็นการดูถูกหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้เรามีพลังได้มีมาทุกวันนี้เพราะเท่าที่รู้มาคือแม่เมย์เป็นคนเก่งมาก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ถามว่าเก่ง
แสดงหนังก็เก่ง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เห็นว่าไปแสดงหนังเป็นอะไรโกอินเตอร์ป่ะ
ก็เป็นหนังของภูเก็ตเนเชอรัลนะฮะของคุณต๊อดแล้วก็ของคุณปอนนะฮะแล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณปอนให้เล่นเป็นบทของโกติโกติก็จะเป็นบทของผู้ชายที่โดน
อืม อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
เอางี้ละกันไปดูในหนังเนาะแต่ในรูปบทบาทนั้นเป็นผู้ชายที่สามารถที่จะ
โอ้ค่ะ
ใกล้ชิดกับผู้หญิงเลยในบทบาทนั้นแต่ทุกคนก็รอดูในฉากนี้ในการถ่ายทำเนาะ
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ผ่านมาด้วยดีค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเกิดให้แม่เมย์เลือกได้เนี่ย แม่เมย์อยากเป็นอย่างนี้ไหม
ถามว่า
อืม
ถ้าเลือกได้ใช่ไหมฮะถ้าแม่เมย์เลือกได้จริงๆแม่เมย์ก็ขอเลือกได้เป็นแบบนี้แหละเพราะว่าความรู้สึกของแม่เมย์คือ
ค่ะ อืม
การที่เรา เกิดมาเป็นอะไรเราต้องยอมรับในสิ่งนั้นถ้าเราคิดว่าเราอยากเป็นผู้ชายเราอยากเป็นผู้หญิงแต่เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เราอยากเป็นเราเป็นแบบนี้และทำตัวให้ดีที่สุดต่อสังคมและเผื่อแผ่ต่อสังคม
อืม ค่ะ อืม
ที่ดีเพราะคุณพ่อคุณแม่สอนไว้ว่า อย่าไปอิจฉาใคร
ค่ะ
แค่นี้
อืม
นะฮะ
เพราะเราจะเคยได้ยินเสมอว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่สอนเราอะลูกจะเป็นอะไรก็ได้นะคะแต่ขอให้ลูกเป็นคนดีใช่ไหมคะอะไรที่ทำให้แม่เมย์เนี่ยตัดสินใจบอกเฮ้ย
ใช่ค่ะ
ฉันจะต้องลบคำสบประมาทพวกนี้ให้ได้ อะไรที่เป็นเขาเรียกว่าจุดในใจเราที่เป็นแบบ เป็นจี๊ดมากเลยที่จะให้เรา ออก สู้ให้ประสบความสำเร็จอะ
คือคำคำหนึ่งที่ ทุกคนเคยพูดบอกว่า
ค่ะ
ถ้าพวก LGBT เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็จะเป็นเหมือน ขอทานโทษนะฮะเป็นเหมือนพวก กระเทยบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็คือถามว่า
อืม
เขามาบอกกับแม่กับพ่อกับเตี่ยบอกว่าลูกมึงอะเป็นกระเทยมึงทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จหรอก
อืม อ้าวเหรอคะ
ณตรงนั้น และ
อ๋อ
เราก็เลยจำบทนั้นมาแต่เราไม่โกรธ
ค่ะ
เราก็ทำให้เขาดูว่า สักวันหนึ่งเราจะยืนหยัดและยืนให้ทุกคนยอมรับญาติทุกคนยอมรับเราได้
อืม
เพราะมีพี่สาวลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่ง เขาไม่เคยรังเกียจเรามึงทำอะไรทำไปเลยกูสนับสนุนสุดฤทธิ์
อืม อืม
และเราก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวทั้งสองคนสามคนนั้นเพราะว่า
ค่ะ
น้องจะเป็นอะไรอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เคยรังเกียจ
ค่ะ
นั่นแหละเขารู้ว่า ครอบครัวเราเป็นยังไงแต่ตัวเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
นะคะ
เป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดีนะคะท่านผู้ชมคะคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้จริงนะคะแต่ทุกคนที่เกิดแล้วเนี่ยสามารถที่จะเลือกเป็นได้นะคะว่าจะเป็นยังไงไม่ใช่ทุกคนที่เลือกแล้วชีวิตจะเป็นอย่างที่เลือกไว้อาจจะเรียนอย่างหนึ่งไปเป็นอีกอย่างหนึ่งเกิดจากนี้ไปเจริญอีกที่หนึ่งนะคะ
เป็นอะไรก็ได้ใช่ค่ะ ค่ะ
จะดีกว่าไหมคะถ้าเรารู้ว่า ชีวิตเราจะเป็นยังไง จะทำอะไรหรืออะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรียกว่าท่านผู้ชมคะ อาจารย์วีมีคำตอบช่วงหน้าค่ะ ยังอยู่กับอาจารย์วีชี้ชัดนะคะและกับแม่เมย์เพชรลาวงเทวันนะคะตอนนี้เราจะมาเจาะลึกสักหน่อยว่าทำไมชีวิตแม่เมย์เป็นอย่างนี้หรือที่ผ่านมาทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างนั้นนะคะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกจากลายมือนะคะไหนขอดูลายมือหน่อยนะคะแม่เมย์
ได้ค่ะ
โอ้โหแม่เมย์นี่เป็นคนที่ชัดเจนทุกเรื่องจริงนะ
ชัดแน่นอนเลยค่ะ
โอ้โหชัดเจนตรงไปตรงมาตรงแบบตรงมากอะ <laughs> แล้วฝ่าฟันอุปสรรคมามาก
<laughs> ทำไมคุณแม่รู้ขนาดนั้นเลยคะ
<laughs> ฝ่าฟันอุปสรรคมามากหาเงินเก่งนะคะแม่เมย์เนี่ยเป็นคนเก่งมากเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้
ค่ะ
ที่ผ่านมาเคยประสบความสำเร็จมาแล้วแต่ก็ยังต้องสู้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะแม่เมย์มีความเป็นคนที่มีมานะอดทนขยันอดทนจริงๆ
ค่ะ
นะคะ
หนูก็อยากรู้ว่า
ค่ะ
เส้นไหนนะคะคุณแม่
ค่ะ
ที่ทำให้หนูได้จะรวยกว่านี้นะคะ
เส้นวาสนาเงินทอง
จริงเหรอคะ
นะคะของเราเนี่ยจะมี3เส้นหลักคือเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็เส้นจิตใจ
อืม
3เส้นพิเศษมีอะไรเส้นวาสนาเงินทองเส้นอาทิตย์แล้วก็เส้นพุธเส้นวาสนาเงินทองคืออะไรคะคือได้อะไรมายังไงคะมีเงินจากทางไหนคะออกมาจากเส้นอาทิตย์ค่ะความสามารถนะคะความสามารถชื่อเสียงที่เราสร้างสมมาแล้วก็เส้นพุธคืออะไรคะคือการปฏิทานไหวพริบสติปัญญาการเจรจาต่อรองและ
อืม
connection ที่เรามีอยู่นะคะแล้วเส้นพิเศษที่แม่เมย์มีเลยนะคะท่านผู้ชม คือเส้นอุปถัมภ์ค่ะ ชีวิตเขาจะมีแต่คนอุปถัมภ์ตลอดใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาใครเห็นใครรักใครสงสารแต่สู้สุดชีวิตนะคะเป็นคนจริงใจมากคนนี้ถ้าใคร
จริงเหรอคะแม่
คบคนนี้ได้เนี่ยถือว่าสุดยอด
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
นะคะ อยากทราบอะไรบ้างถามได้เลยค่ะ
หนูนะมีความรู้สึกอยากได้ว่าผลงานโปรเจกต์ชิ้นต่อไปเนี่ยหนูจะได้ทำไหมครับภายในปีหน้าเนี่ยค่ะเร็วๆนี้
ปีหน้าใช่ไหมคะเส้นอาทิตย์ชัดเจนมากค่ะเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอน
อืม
แม่เมย์จะมีชื่อเสียง ในเร็ววันนี้
ค่ะ
ทั้งที่มีอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบเราจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอะ
อืม
นึกออกไหมคะเป็นขึ้นขึ้นแต่ของแม่เมย์ต่อจากนี้จะได้มีชีวิตที่ค่อนข้างดีและเป็นคนที่รู้จักของคนทั่วไป
หนูอยากถามอีกเรื่องนะคะแม่มี
ได้ค่ะความรักใช่ไหมคะว่าแล้วว่าแล้ว
ใช่ ตอนนี้แบบโสดมานานอะไรเงี้ยหนูก็อยากถามเรื่องความรักนิดนึงอะไรเงี้ยจะเจอเนื้อคู่
ค่ะ โสดมานานใช่ไหมคะ จริงเหรอคะ ไม่นะไม่นะ
จะได้ฝรั่งหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่นะไม่นะตัวเองก็ไม่ใช่ไม่มีเนี่ยโกหก <laughs> อยากมีใช่ไหมแต่มีแบบกรุบกรุบกริบกริบเป็นกิ๊กอะไร
ไม่แม่มันก็ต้องนิดนึง ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
มีค่ะมีเข้ามาบ่อยๆ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีเข้ามาเอง
อันนี้คนดีไหมคะแม่
ก็ ถ้าคำว่ากุ๊กกิ๊กอะไรเนี่ย เราก็แค่ผ่านๆ
อื
รักตัวเองนะคะการมีความรักดีค่ะแต่รักตัวเองดีที่สุด
ม เส้นไหนในมือของเมย์เนี่ยดีที่สุดที่คุณแม่
เส้นวาสนาค่ะกับเส้นอาทิตย์
ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เส้นอาทิตย์นี่คือความสามารถและที่เด่นที่สุดคือเส้นอุปถัมภ์ดีมาก
ใช่เนี่ย
บางคนไม่มีเลยนะคะแต่ของแม่เมย์มีค่ะ
แต่ของหนูต้องเสริมอะไรบ้างไหมคะแม่
เสริมค่ะคือเส้นวาสนาเนี่ยที่ออกจากเนินจันทร์นี่ดีนะคะเส้นวาสนาที่ออกจากเนินจันทร์เนินจันทร์คือเนินวิปริตเนินวิปริตเนี่ยคือได้อะไรแบบฟุกๆง่ายๆโดยไม่ต้องเหนื่อยื
อืม อ ม
แม่เมย์มีค่ะแต่เวลาพอไม่ถึงผ่านเส้นสมองเนี่ยแม่เมย์จะหาเงินมาใช้ไปหามาใช้ไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากมีเงินเก็บ ต้องเสริมต้องเติมเพราะถ
ต้องปิดไหูม
กต้องเพราะการสักลายมือเศรษฐีไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตนะคะเป็นการเพิ่มการเสริมการเติมสิ่งดีๆกับชีวิตเรานะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะแม่
ค่ะ อยากรู้อะไรอีกบอกมา
ตอนเนี้ย
ความรักก็แล้ว
ความรักก็แล้ว
เงินก็แล้วชื่อเสียงก็แล้ว
หนูอยากจะมีบ้านแล้วมีคอนโดอีกไหม
มีโอกาสมีค่ะ เพราะว่าเส้นหลักฐานความมั่นคงในชีวิตมีค่ะ มีบ้านมีรถ ถ้ายังไม่มีมีแน่นอน แต่ถ้ามีแล้วอาจจะมีอีก
เอาเหรอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ความมั่นคงในชีวิตมีค่ะ
อ๋อ แล้วพึกอุบัติเหตุไม่มีนะแม่นะ
ไม่มีค่ะ
อืม
เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว
อุ้ยตายแล้ว
ค่ะ ดีมากไหมคะ
ดีมากเลยคุณแม
โอ้โห่ค่ะ
เดี๋ยวนะจริงๆอ่ะถามว่าเมย์อ่ะคือได้รู้จักแม่วีเนาะก็มีความรู้สึกแม่วีเคยทักเคยอะไรมาแล้วเนี่ยเมย์ก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ จริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าคือคนเรามันก็ไม่มีความแบบเชื่อเห็นเราเชื่อเลยแต่เรามีความรู้สึกถูกจริตน่ะ
ใช่ ถูกจริตใช่ค่ะ
ถูกใจกันมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนั้นได้มาทำงานแถวเนี้ยก็เลยเข้ามาหาแม่วี
ค่ะ เข้ามา
มาหาแม่วี
มาให้แม่วีเลี้ยงข้าว
ใช่ นั่นแหละแม่วีเรียนก็แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดูจะมีน้องๆมาสักเนาะแต่น้องๆนะเราก็รู้จักเขาก็เรียกเราคุณแม่
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ คุณแม่
แต่เขาบอกคุณแม่ดีมากเลยอะไรดีมากเลย
ค่ะ
เราก็เลยบอกแม่วีอันนี้ได้ไหมแต่ประทับใจแม่วีอยู่อย่างหนึ่งคือแม่วีอ่ะจะเป็นคนที่มีความเมตตากับทุกคนเลยบางครั้งมีอยู่คนหนึ่งน่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าการสักเท่านี้บอกแม่วีตอนนี้หนูไม่มีงานทำหนูมาแค่นี้โอ้โหน้ำใจแม่วีบอกตรงเลยว่าเยี่ยมมากคือแบบ
อืม ค่ะ
เอามาเหอะเท่าไหร่แม่วีก็ได้หมด
ใช่
นี่เลยแม่วีหนูถึงบอกว่าความประทับใจการเป็นผู้ให้ของแม่วีเนี่ยบอกเลยว่า
ค่ะ
ยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทรอีกการให้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแม่วีเนี่ยอันเนี้ยถึงได้บอกว่าความประทับใจคือมันตรงตัวกับแม่เมย์เหมือนกันแม่เมย์ก็เป็นผู้ให้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คือให้จนเกือบจะหมดนะแต่ว่าไม่ใช่ให้ผู้ชายนะ
เหรอผู้หญิงใช่ไหมคะ
ไม่ให้ผู้ชายนะคะให้ความสามารถให้การอาชีพการงานอะไรอย่างนี้
ให้ความสามารถ ให้การช่วยเหลือ ให้ความรู้แน่
ใช่ค่ะแต่ผู้ชายเนี่ยไม่ให้เราเอาจากผู้ชายมา
อืม ใช่ มันต้องอย่างนั้นค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ แม่เมย์มีอะไรฝากกับท่านผู้ชมหน่อยไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ฝากผลงานนะฮะของแม่เวก็มีฮักเจ้าอีลีเดอร์แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ภูเก็ตเนเชอรัลแล้วก็ฝากลิเกคณะทวีปชัยนรงค์กุ้งสุธิราชวิรดาวงศ์เทวันและ
อืม
makeup artist
แม่เมย์
เมเพชราวงศ์เทวันด้วยนะคะ
อ๋อค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการอาจารย์วีชี้ชัดมีเขาเรียกว่า ของที่ระลึก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นอะ
แม่เมย์เกิดวันอะไรคะ
ไม่มีเกิดวันศุกร์
แม่เมย์เกิดวันศุกร์
ศุกร์ 13ด้วยนะแม่วี
ศุกร์ 13แต่ว่า ถ้าให้อาจารย์วีแนะนำตอนนี้เราจะมี
ความ
หินรับโชคค่ะ ไอ้ไข่ให้โชคนะคะ
อ๋อเจ้าไข่ให้โชค
ไอ้ไข่ให้รวยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ไข่เนี่ยเรารู้อยู่แล้ว ถ้าทางใต้ก็เป็นก็โชคลาภเรื่องการงาน อันนี้จะเด่นมากนะคะ
ใช่ค่ะใช่
และไอ้ไข่ มหาเจดีย์รุ่นอัครมหาเศรษฐีผ่านการปลุกเสก3พิธีใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นศักดิ์สิทธิ์แน่นอน อันนี้เป็นหินรับโชคประจำวันเกิดนะคะ วันนี้ขอมอบให้แม่เมย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะใส่ให้หนูเลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะโอเค
นี่เลยอันนี้ก็น้ำโมของวัดนี่ก็ใต้เหมือนกัน
นโมอ๋อใต้ใช่นโมเนี่ยจะเป็นคุ้มครองปลอดภัย
ใช่ค่ะ ต่อไปนี้ก็จะรวยขึ้น
ค่ะ รวยแน่นอน
ได้บ้าน
ได้บ้านได้รถผู้ชายเอาไว้ก่อน
ได้รถ เอาไว้ก่อนโอเคค่ะโอเคค่ะ
ผู้ชายมีแล้วโอเคโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณแม่เมย์มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะใครเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมชีวิต ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้เจอแต่อุปสรรค เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ มีความรักก็ไม่สมหวังทำงานเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็ไม่ค่อยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นนะเปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนได้อย่างไรคะ โทรปรึกษาอาจารย์วีชี้ชัดได้นะคะสักลายมือเศรษฐีให้เฮงกว่าเดิมให้ปังกว่าใครต้องที่สยามเศรษฐีโดยอาจารย์วีชี้ชัดท่านใดที่สนใจสักลายมือเศรษฐี ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะพบกับรายการอาจารย์วีชี้ชัดโดยดิฉันดร.สมาวีจันอาลีได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ